ช็อตแรกอู้หูยมาสวยค่ะที่อยากจะลองเล่นเกมนี้สิบบาทน่ารักทุกคนเข้าน้อยเอาละสามพันทุกคนอุ้ย scatter มาสามตัวเข้าฟรีแต่แตกสิบห้าบาทได้น้อยแต่อุ้ยตัวแพงขอตัวแพงสี่พันคือเยอะมากๆทุกคนอุ้ยช็อตนี้คูณสามแปดขอแบบจุกๆแล้วค่ะนี่อุ้ยขออีกสักหน่อยลอยนะเอออุ้ยสวยค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม อาดูบินนะคะ แห่งค่าย พี จี กับงบ หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะจ๊ะ bet สิบ บาทจะเป็นยังไงไปรอชมช็อตแรกอู้หูยมาสวยๆทุกคน ห้า บาทได้น้อยแต่ได้นะ ช็อตต่อไปเอายังไงจ๊ะอู้ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะคะ ไปต่อไม่รอใครแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะคูณสามสิบสามทุกคนถือว่าแตกดีมากๆเลยนะคะ ในคราวนี้หูยทุกคน big win คือเยอะมากๆ ส่วนใครนะคะที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะคะ ก็สามารถลองเข้าเล่นได้เลยนะคะ ในค่าย พี จี เดี๋ยวเราทิ้งช่องทางการเข้าเล่นเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เด้อมา ขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วก็ไปต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน อ่ะ ลองหมุนแบบสิบทีดูบ้างว่าจะแตกเท่าไหร่นะคะ ช็อตแรก อือหือ ไม่เข้าทุกคน ช็อตสองยังได้อยู่ เอาละ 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 ยังอยู่ ยังอยู่ดีมีสุขทุกคนยังไง ยังไง ยังไง คูณสามสิบสามไปรับทรัพย์อีกแล้วนะคะ ก็ถือว่าแตกดีแตกดีกันไปตามๆกันเด้อ อื้อหือ ทุกคนคือแตกดีมากๆ ใครไม่เคยแตกเกมนี้ต้องลองแล้วจ้า สามพันหกสิบเก้า บาท ถือว่าแตกดีแตกดีเหลือเกินนะคะ มา ขออนุญาตไปต่อนะคะ มา สวยๆ ช็อตนี้ อื้อหือ สิบบาทน่ารักทุกคน เข้าน้อยแต่เข้านะ ไปต่อไหมไปต่อไหม อุ้ยคูณยี่สิบห้าทุกคน big win แบบสวยๆ คือมันแตกดีแตกดีจริงๆ อุ้ยใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมตามมาได้นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งช่องทางการเข้าเล่นเอาไว้ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดเท่านั้นนะคะ ไปเล่นลิงก์อื่นเขาไม่รับผิดชอบไม่ได้แตกดีขนาดนี้นะคะ คือแตกดีจริงๆ เอาละสามพันทุกคนว่าไปโอ้โหไปต่อไปต่อ เดี๋ยวขออนุญาตกด bet แล้วก็ไปต่อนะคะ ช็อตต่อไปเอาไงสวย อือหือ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบได้ เกือบได้ เกือบโดน ทุกคนไปต่อไปต่อ ช็อตต่อไปเอาไง อือหือ ก็ยัง ก็ยัง ก็ยังไม่เข้า <laughs> เอาละสิบเก้าบาทได้น้อยแต่ได้นะ เอาละทุกคน อือหือ ยังสวยอยู่อุ้ย scatter มาสามตัวเข้าฟรีเกมสิบห้าหมุนฟรีนะคะ มาดูกันว่าจะแตกเท่าไหร่ ช็อตแรกเป็นยังไงไปรอชมกันนะจ๊ะ มาช็อตนี้ อืมก็ยังไม่เข้า ช็อตต่อไปเข้าไหม ก็ยัง ก็ยังไม่ได้ไม่โดนนะ ยังไม่โดนใจเธอสักหนึ่งที อุ้ยสิบห้าบาท ทุกคนเล่น bet สามสิบแต่แตกสิบห้าบาทได้น้อยแต่ได้นะไวอุ้ยตัวแพง ขอตัวแพงมาแถวหนึ่ง อือหื เกือบได้ตัวแพงนะแต่ว่าได้ตัวคูณเฉยว่าคูณสิบแปดไป big win แบบสวยๆอีกแล้วนะคะบอกเลยว่าทุกช็อตมันแตกดิบแตกดีซะเหลือเกินนะคะ สองพันยี่สิบห้า บาทถือว่าได้ถือว่าโดนอยู่เด้อมาขออนุญาตไปต่อเรื่อยๆแล้วกันนะคะ มา สิบเอ็ด ทีของการหมุนฟรีนะคะเป็นยังไงอืมช็อตนี้ว่าไงช็อตนี้ว่าไงมีอีกไหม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 ตอนนี้คูณสามสิบสองนะคะถือว่าแตกดีมากๆทุกคนช็อตนี้คือได้นะคือโดนอดูบิททำเหตุสังเกตได้อดูบิทคือทำถึงมากทุกคนมาดูกันว่าหมุนฟรีอีกสิบทีนี้จะแตกเท่าไหร่นะคะขอให้ได้ขอให้โดนอือหือ ยังได้ไหมยังได้อยู่ไหมคูณสามสองเอาละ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 โอ้โห จบช็อตนี้ไปคือรถนะว่าไม่ได้นะทุกคนมาแปดทีสุดท้ายเอายังไงใครอยากโดนต้องเกมนี้ทุกคนคือมันทำถึงเกินแบบว่า เป็นสามสิบแต่ว่าแตกมาสี่พันคือเยอะมากๆทุกคนแล้วตอนนี้คูณสามห้าเอาละอุ้ยคูณสามสิบแปดไปอีกแล้วนะจ๊ะเกือบได้เกือบโดนทุกคนห้าทีสุดท้ายมาขอลองดูแบบกรุบๆหน่อย โอ้โหจะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหมทุกคนอุ้ยช็อตนี้คูณสามแปดว่าไปเอาละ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 โอ้โหทุกคน big win สวยๆอีกแล้วนะคะถือว่าจบช็อตนี้ไปคือเลิศมันดือนะมันทำถึงเกินโอ้โห big win สวยๆสวยไหมล่ะต้องลองโอ้โห mega win มาอีกแล้วนะคะช็อตนี้คือเลิศสามพันแปดทุกคนคือมันไม่ได้แตกแบบว่ากระตกกระตากนะคือมันแตกแบบยิบย่อยแต่ว่าแตกหลักพันนะทุกคนว่าไม่ได้นะสามที่สุดท้ายเอาละจะไงยังไงจะแตกเท่าไหร่ขอแบบจุกๆแล้วกันนะคะรอบนี้คูณสี่สิบสามอุ้ยทุกคนว่าไม่ได้อีกแล้วตัวคูณคือปังคือมันได้คือมันโดนจริงๆอุ้ยคูณสี่สิบหกไปก็รับทรัพย์เต็มๆอีกคือแบบว่าตัวเงินมันไม่ได้แตกเยอะแต่พอมาเจอตัวคูณปุ๊บแม่งปังเฉยว่ะทุกคนอะไรครับเนี่ยปังเฉย ว่าไปว่าไปมาหนึ่งที่สุดท้ายนะคะปิดรอบขอแบบสวยงามพระรามแปดเลยนะคะตอนนี้พระรามเจ็ดไม่เข้าต้องไปพระรามเก้าแล้วเด้อสุดท้ายและท้ายที่สุดอุ้ยปิดจบแตกเป็นหมื่นสังเกตได้ bet สามสิบแตกเป็นหมื่นทุกคนว่าไม่ได้นะคราวนี้อุ้ยขออีกสักหน่อยละกันเผื่อจะแตกนะคะขออีกนิดนึงเผื่อแบบมีอะไรแบบว่ามาดลจิตดลใจให้เราแตกนะคะมา bet ห้าสิบเอายังไงเอายังไงอือหือ เข้าน้อยนะโอ้โหเข้าน้อยแต่เข้านะอุ้ยสวยค่ะห้าร้อยห้าสิบยังได้ยังโดนอยู่ยังได้ยังโดนอยู่ยังได้ยังโดนอยู่ทุกคน big win อีกแล้วจบสวยจบสวยอีกแล แล้วทุกคนนอกรอบนอกรอบคือปังในรอบแบบยังแตกไม่ขนาดนี้เลยคือนอกรอบคือ หกพัน อะไรครับเนี่ยขออีกสักหน่อยแล้วกันนะคะ มาจบช็อตนี้ bet ร้อยแล้วเดี๋ยวเราเลิกเลยขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ถือว่าแตกโอเคแล้วแหละมาขอตอนจบแบบสวยๆนะคะอืมยังไม่เข้ายังไม่เข้านะทุกคนเออเหอะไม่เข้าอีกแล้วอ่ะโอเคก็ ไม่แตกจริงๆนะทุกคนจบแล้วนะคะก็พอแค่นี้เดี๋ยวขออนุญาตไปถอนตังค์ดีกว่าทุกคนรู้สึกว่าเล่นต่อคงแบบว่าคงไม่แตกแล้วแหละ bet ห้าสิบก็ยังไม่แตกทุกคนอะไรครับเนี่ย พอแล้ววันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะขออนุญาตไปถอนตังค์ก่อนเด้อ